ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับแม่แบกเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับแม่แบกพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แบกค่ะ
ะ
จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับแม่แบกเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นอีกท่านหนึ่งค่ะที่ฝันแม่นเหลือเกินค่ะท่านผู้ชมตามหาจนพ้อเนาะท่านผู้ชมเนาะงวดก่อนก็บ่ได้มาติดตามเพราะว่าคุณแม่เพิ่นบ่สบายเนาะคุณแม่เนาะก็ได้มาถามไถ่อยู่ค่ะ
เออ 1 2
ก็รอบนี้ก็คุณแม่เพิ่นสะดวกพอดีค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าฝันแล้วว่าซั่น ฝันว่าจังไดเนาะคุณแม่รอบนี้
รอบนี้ฝันว่าเห็นปิง
อืม
ฝันว่าเห็นปิงมันขึ้นมาจาก บ่อน้ำบ่อทางใต้นะขึ้นมาจาก
ทอบ่ค่ะ
ท่อ เออท่อ
ทอเนาะค่ะ
ท่อ ขึ้นมาไต่ขึ้นมา
ทอกลมๆแม่นบ่ค่ะ
ท่อกลมๆคือแป๊บเฮาไอ้ อันน้ำจุ่มลงไต่นะน้ำบาดาล
จุ่มลงสาง ค่ะ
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 อืมค่ะ
มีปิงยักษ์โตค่ะ
มีปิงไต่ขึ้นมาประมาณ3-4โตนี่ล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไต่ขึ้นมาทีละโตทีละโตขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แม่แบกเฮ็ดจังไดมันคือใจค่ะ
เอาอันคือจังเป็นถ้วยนี่ล่ะตักน้ำไปเทใส่
มันก็ได้แล่นขึ้นมา
มันก็เลยแล่นขึ้นมา
อืม
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกนั้นส่องเห็นก่อนบ่คะคุณแม่
ซองเห็นที่เป็นแป๊บ มันสิมีอันอีหยังดอกมาอุดๆคือจัง
ค่ะ
ทรายคือดินนี่ล่ะแม่ก็ว่าคือมันคือบ่
ค่ะ
จกโหลกลงไปก็เลยเอาน้ำมาเทใส่
ค่ะ
เอาน้ำมาเทใส่บัดนี้
ค่ะ
ปิงขึ้นมาบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เออปิงแล่นขึ้นมา นี่ล่ะ
ได้ตักน้ำเทใส่อยู่
ตักน้ำเทใส่ นี่ล่ะ
บ่แม่นสิมีหนึ่งอีกบ่ล่ะน้ำ
นั่นนี่แหละจังว่าเออได้ตักน้ำเทใส่เป็นถ้วยนี่ล่ะไปเทใส่
อื
เทใส่บัดปิง
ม
ไต่ขึ้นมาบัดนี้เป็นเส้นขึ้นมา
ค่ะ
ไต่ขึ้นมาเลี้ยงกันเลยบ่ หรือโดนเติบยังคืนอีก
อันไต่ขึ้นมาวิทย์แล้วก็ย่างก็ออกมาจากบ่อแล้วก็ไต่ขึ้นมาอีก
ทีละ
ค่ะ
เออทีละโตทีละโต
โต
ค่ะ
ตัวใหญ่บ่
กับโตบ่ใหญ่ปานใดโต มันยาวเด้ยาว
ปิงเข็ม
ค่ะ
ปิงเข็ม แต่ว่าโตบ่ใหญ่ปิงเข็มน้อยๆ
ปิงเข็มเนาะค่ะปิงเข็มหน่อยค่ะ
เออ ปิงเข็ม
ค่ะคุณแม่เฮ็ดจั่งใดต่อบัด
การบ่ได้เฮ็ดหยังต่อก็ฮู้ว่าปิงขึ้นมาแล้ว ก็เลย บ่ได้เฮ็ดจั่งใดให้มันขึ้นมา
ขาก็บ่ขา
บ่ได้ฆ่า
ค่ะย่านบ่ค่ะ
ขึ้นมาวิทย์แล้วก็บ่ขาม่วนน่ะ
ก็บ่ฆ่าก็เลยให้มันมาไปตามธรรมชาติของมัน
เป็นปิงเข็มเนาะคุณแม่เนาะไต่ขึ้นมานั่นคุณแม่ก็บ่ได้ฆ่า
เป็นปิงเข็มปิงเข็ม บ่ได้ฆ่า
ก็แนมเบิ่ง
ก็ยืนแนมเบิ่งว่าโอ้ยปิงขึ้นมาสองโตสามโตรวยลายรวยลายขึ้นมา
แต่ว่าในความฝันนั่นปรากฏว่าเห็นอยู่ท่ออยู่เรือนเจ้าของบ่
เท่านั้น อยู่ท่ออยู่เรือน
หรืออยู่ไส
บ่บ่ฮู้จักอยู่ไส
จักอยู่ไส
เออบ่ฮู้ว่าจักอยู่ไส
บ่ฮู้สถานที่เนาะคุณแม่เนาะ
บ่ ฮู้แต่ว่าเป็นท่อ
ค่ะ บาดนี้คุณแม่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดเนาะคุณแม่
คันว่าตีเป็นตัวเลขก็คือว่านั่นล่ะคือตัวว่านั่นล่ะ8เพราะว่ามันปิงเนาะปิงก็8
ค่ะ
83ก็มีตัวนั้น0ก็สิ083หรือ380นี่ล่ะ
083 380
เออคือมักจั่งซั้นล่ะ
ตัดเอาเนาะค่ะ
เออ
ตัดหน้าตัดหลัง
สามนี่คุณแม่คิดว่าปิงนี่มีสามโตบ่หรือจั่งใด
สามโต
สามโตสี่โต
3 4นี่ล่ะ
สามสี่โตเอาเป็น803
เออ
804จั่งซี้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่น
หรือว่าแปด
ประมาณนั้นละแม่นละ3
483จั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เออ
483 480
ใน
ให้เอาประมาณนี้เนาะ
บริเวณนี้ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแปดนี่อย่างอยู่แล้วปิงเนาะค่ะ
บริเวณนี้ แปดแม่นอย่างอยู่แล้ว
ปิงนี่เป็นแปดอยู่แล้ว
ปิงนี่แปดอยู่แล้ว
แต่ว่าไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมาจากท่อ
อืม
ก็กันไว้เป็นเก้าแน่ก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
ขึ้นตัวหนึ่งเลย
ขึ้นตัวหนึ่งแม่นแม่น
ขึ้นตัวหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ก็เป็นเก้า 930 940จั่งซี้เนาะ
ค่ะ
เออเออเออ
830 840 930 940เนาะคุณแม่เนาะ
อืม 940 เออประมาณนั้น
เอาบาดนี้เน้นตัวเลขที่คุณแม่มักๆนี่ที่เว้ามาที่เฮาไล่มาทั้งเบิดนี่คุณแม่มักตัวใดบาด
ที่มักบ่
ในใจน่ะ
อยู่ในใจบ่
ค่ะมักกูมูละ
ค่ะ
มักในใจเนาะ <coughs> มักในใจนี่คือ0 084หรือว่า480มักในใจ
มัก มัก084
เออ นี่ล่ะ
480อ้าวค่ะท่านผู้ชมคุณแม่แบกเพิ่นว่ามัก084 480เฮาก็เอาตามคุณแม่นี่ล่ะเนาะแต่ว่า FC หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีเป็นคนละโตกับคุณแม่ก็ คอมเมนต์มาแบ่งปันในใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะบาดนี้ไปเห็นปิงนี่จักเป็นอยู่ไสจักเป็นเฮือนผู้ใดก็บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้บ่ฮู้
จักปิงมาแต่ไส
เห็นผู้เดียวบ่
เห็นผู้เดียวไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวเห็นผู้เดียว
บาดนี้อายุของคุณแม่เท่าใดคุณแม่
54
54 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเพื่อว่าท่านผู้ชมอยากเอาอายุของคุณแม่แบกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเคยฝันเห็นปิงจักเทื่อบ่คุณแม่
54 เคย
เป็นจั่งใดบาดนี้ฝันเห็น
เข้าบ่
แต่ว่าก็จำบ่ได้เด้อมันโดนแต่หลาย้ปีแล้วโดนแล้วเออหลายปีแล้วนี่กำลังมาเพิ่งมาฝันเห็นอีกนี่ใหม่ๆนี่
โอ โดนแล้ว ค่ะแต่ว่าก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าฝันเห็นปิงก็มักสิได้โชคเดะ
ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับลาภลอยนี่ล่ะคุณแม่
อืม
จั่งใดก็ให้คุณแม่แบกโชคๆหมานๆเนาะค่ะเนาะ
จ้ะจ้ะ
ถือเลขถือเบอร์นำกันเนาะคุณแม่เนาะเอาเป็นว่าตัวเลขที่มักนี่ก็คือ043
จ้ะ 0 0ไอ้083หรือ 0
โอ้ 083 ขออภัยค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ 0 8 4 8 0หรือว่า0
0
084นี่ล่ะแบบนี้ล่ะ
480หรือว่า 084
เออมันอยู่ในนี่ล่ะใน 88 นี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ
วนเวียนกันอยู่ในแปดนี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
เออวนเวียนอยู่นี่ล่ะเออมี 8 เออมี8
มักสี่หลายกว่ามักสามเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่แบกหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและค่ะแนวทางค่ะ
จ้า
เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถือว่าเป็นโชคดีของเฮาเนาะที่ได้พ้อคุณแม่ ได้แบ่งปันแนวทางเนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่
จ้าขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
ค่ะ
ณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่แบกสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของแม่แบกเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่แบกนี่เพิ่นฝันเห็นปิงเนาะค่ะ ฝันเห็นปิงขึ้นมาจากทอเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่แบกกะ083380เนาะค่ะ 804 480ค่ะ อายุของแม่แบกกะ54 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม 16 ตุลา2566ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ